ดวงชะตาพุธเกิดวันพุธเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธวันนี้นะ วันนี้คุณเป็นคนวางแผนงานวันนี้ได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารนะตรงนี้คุณต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะในการที่จะติดต่อสื่อสารนะคุณต้องมีคู่แข่งนะครับให้ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเจรจานิดนึงเช่นอาจจะเสนอผลประโยชน์เราอาจจะรู้มาหรือเอาไปสืบมาว่าเขาเสนอผลประโยชน์อะไรกับให้กับคู่ค้าของคุณหรือผู้เจรจาของคุณนะครับให้คุณเนี่ย นำเสนอผลประโยชน์ที่ดีกว่านะครับ แล้วคุณก็จะได้งานนี้มานะอย่าลืมนะ ในการที่คุณจะไปพบปะพูดคุยกับใครนะครับวันนี้คุณต้องพาคนที่น่าเชื่อถือไปด้วยนะครับ เป็นคนที่น่าดูสง่านะครับน่านับถือนะให้คุณพาคนคนนั้นไปด้วยนะครับอาจจะเป็นอาเฮียอาซอผู้ใหญ่หรือเป็นเพื่อนร่วมงานคนใดคนหนึ่งที่ เป็นคนที่มีชื่อเสียงน่าเคารพนับถือในวงการของคุณนะครับพาเขาไปช่วยเจรจาด้วยนะครับแล้วคุณจะชนะครับวันนี้ครับคุณพุทธครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ